สวัสดีครับ นี่คือช้างพระเวสสันดรที่จะทำการแห่ในบุญเดือนสามปีนี้นะครับผม บุญพระเวสสันดรนะครับ นี่เป็นช้างที่จะใช้แห่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ภายในศาลานะครับ ในในศาลาก็มีการเตรียมงานนะครับ อัปเดตเครื่องสอยดาวแล้วก็การเตรียมงานที่จะเป็นงานบุญประเพณีนะครับ บุญเดือนสามของปีนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูคาถาพันนะครับคาถาพันกัน อันนี้เป็นคาถาพันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ ก็มีทานขัน มัตซี กุมารมาลัยแสนอ๋อที่เป็น จำนวนกันที่เขาใช้จับฉลากเด้อพี่น้อง จับฉลากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่คือคาถาพันนะครับ ส่วนบริเวณนี้จะเป็นเครื่องสอยดาวนะครับ อุปกรณ์หรือว่าเครื่องสอยดาวที่ อันนี้มีพี่น้องที่มาร่วมบริจาคนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างน่าสนใจไหมนะครับ อันนี้ไม่รวม เอ่อเขียงไม้กวาดทางมะพร้าวหรือว่าเป็นที่ตักขยะ แล้วก็ที่นั่งนะครับ ตังนั่งนะครับผมอ่านี้เดี๋ยวไปดูกันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเปนะครับ เป็นกาน้ำปินโตนะครับ ตัวนี้ก็มีพัดลมณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้มีผู้บริจาคพัดลมมาแล้วสามตัว กระติกน้ำนะครับ ใส่น้ำแข็งนะครับ มีที่นอนปิกนิก ผ้าห่มนะครับ แล้วก็หมอนหมอนเยอะๆนะครับ หมอนเยอะๆ ตะกร้า ผ้าขนหนู กระเป๋า โอ้เยอะอยู่นะครับ เยอะอยู่ อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องเบตเตอร์เลตนะครับ เบตเตอร์เลตเราจะใช้เป็นเครื่องเบตเตอร์เลตผ้าขนหนูเล็ก ตะกร้าเล็กๆนะครับ อ่า นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่นอนปิกนิกนะครับผม เป็นรางวัลนะครับ เป็นของรางวัล นี้ก็เป็นผ้าห่มนะครับ เป็นผ้าห่มที่จัดเตรียมมาไว้นะครับ คัดแยก อันนี้ลงบัญชีไปแล้วนะครับ ที่นอนหมอนมุ้งครบบทนะครับผม ครบบทน่าจะมีเยอะ ตะกร้าเยอะเลยนะครับ ตะกร้า สิ่งของเหล่านี้จะเอาไปลงที่เต็นท์นะครับ ในวันงาน ก็ขายบัตรในราคา ยี่สิบบาทนะครับ บัตรสอยดาวนะครับผม นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม พี่น้องชาวบ้านก็ยังมาร่วมแรงร่วมใจกันอยู่นะครับ ตรงนั้นจะมียังมีการทำอยู่นะครับ ก็มีทำที่ตักขยะนะครับ ส่วนบริเวณนั้นก็จะเป็นเต็นท์ที่จะ รองรับ เครื่องสอยดาวนะครับ รองรับเครื่องสอยดาว ที่จะขนลงมานะครับ ในบริเวณนั้นนะครับผม นั่นคือเตรียมแล้วครับ เตรียมที่จะวางของนะครับ สอยดาว อันนี้จะเป็นที่ตักขยะนะครับ ก็เป็น หนึ่งในอุปกรณ์ที่เราจะ เขาเรียกว่าเป็นเครื่องอุปกรณ์เครื่องสอยดาวนะครับ ก็หลายตัวอยู่พอสมควรนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องสอยดาวนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเขียงนะครับ เขียงก็ถือว่าเยอะนะครับ เยอะเยอะเยอะ เป็นเขียงที่ขัดแล้วอย่างดีนะครับ ขัดแล้วอย่างดี ก็มีตังนั่งเล่นนะครับ มีตังนั่งเล่น มีตะกร้าสานนะครับ ตะกร้าสาน ก็ ไม้กวาดถางมะพร้าวนะครับ ไม้กวาดถางมะพร้าว ก็ปีนี้ของน่าจะเยอะอยู่นะครับ ก็ทยอยรับบริจาคเริ่มมาเรื่อยๆนะครับ ก็ ตรงนี้เป็นที่เก็บนะครับ เก็บ อันไหนที่ทำเสร็จเราก็เอาเข้ามาบริเวณข้างในนี้นะครับ มีประตูล็อกอย่างดีนะครับ กลัวหายนะครับ อ๋อ จะประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่ายังเหลือเยอะนะครับ อันนี้เป็นร่มนะครับ เป็นร่มไม้ต้นเดียวไม้ต้นเดียวถือว่าแผ่กิ่งก้านสาขาเยอะเลยนะครับผม ต้นกระดังงานะครับ นี่คือต้นกระดังงา เดี๋ยวนี้ก็แม่ครัวนะครับ แผนกแม่ครัว วันนี้มีเจ้าภาพมาเลี้ยงไอติมด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทางเจ้าภาพที่มาเลี้ยงไอติมนะครับ ไอติมแท่งนะครับ นี่คือเต็นท์ ที่เตรียม ทำสอยดาวนะครับ รองรับวางสิ่งของสอยดาวนะครับ อลังการมาก ก็นี่นะครับผม ก็นี่นะครับ บรรยากาศของพี่น้องที่มาร่วมแรงร่วมใจกัน นะครับผม ก็นี่จะประมาณนี้นะครับผม
โศกว่าหันมาไม่เป็นภาษีมาโศก
อันนี้คือการห่อพระคาถานะครับ เพื่ออื่นพระคาถาพันนะครับ
อืมภาษาโบราณ
เป็นคาถาโบราณนะท่าน นะครับผม
เฮ็ดให้มันถูก
เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆครับ
เก็บ
มีธูปมีเทียนนะครับผม เป็นคาถาที่เพิ่นจับฉลากมันมาครับ เป็นคาถาที่เพิ่นจับฉลาก
โค่นกันบุญมองจับสลาก
อ๋อเป็นกันนะครับเป็นกันที่จับ
อันนี้พระเพิ่นสวดจบแล้วเพิ่นกระเผา
อ๋อ
เครื่องสำคัญ
สองสำคัญ
ของสำคัญในงานบุญพระเวท
อันนี้ แม่นก็มองนี่แหละ
คาถาพันนะครับ เป็นคาถาพัน
เฮ็ดอันนี้ก็ได้บุญก็ได้เอาบุญมา
อ๋อ ผู้เฒ่าบ่มีนะครับมีแต่รุ่นนี้นะครับผม
ปีนั้นเราแจกให้พระบ้านนั่น
พอดีมีคุณยายเข้ามานะครับ
เราหนีเมื่อแล้วนะ
แต่ว่าเรื่องอะไรมันนะ
อันสุดท้ายมาเนี่ย
อ๋อนี่นะครับผม
แม่น แต่คติสอง
คาถาพันนะครับคาถาพันนะครับผม
คาถาพันหรือพันพระคาถา ทุกอย่างต้องให้มันครบหนึ่งพัน
หรือ โอ้ทุกอย่างต้องครบหนึ่งพัน
แม่แต่กตานางมาทีน่ะไปมุมละสองร้อยห้าสิบสี่มุมก็ต้อง บวกกันให้มันได้เป็นพัน ก็คือธงเนี่ยนี่นะธงเนี่ยเห็นไหม
ทุก อ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวอ๋อ
มันก็ต้องอย่างละสองร้อยห้าสิบสี่มุมก็คือให้ได้พัน
อืมเดี๋ยวนะครับผมไปพาไปดูครับ
แสดงว่าตุ๊กไปเท่า
ธงนะครับ
ทางธรรมะที่แก่ต้องมีหอกมีดาบมีมีดมีปืนทุกอย่าง
อ๋อ อ๋อครบนะครับนี่ธงนะครับต้องครบพันนะครับต้องครบพัน มี
สี่แปด
อ๋อ นี่เคยเห็นป่ะครับพี่น้อง ข้าวพันก้อนนะครับนี่น่าจะเป็นข้าวพันก้อนนะครับ
แม่ขอพันก่อนก็ต้องให้มีพันก่อน
ทุกอย่างต้องครบพัน โอ้ อันนี้ความรู้ล้วนๆเลยนะครับ อันนี้คือเข่าพันก้อนนะครับผม ต้องครบพันอย่างที่เพิ่นว่านะครับผม อ้าว ก็ นี่นะครับ หาผู้เฒ่ามาเบิ่งอย่างแล้วมีแต่รุ่นนี้นะครับ
อันนั้นเป็นเครื่องบวชสำหรับเสริญอุปคุตถ้าพอเสริญอุปคุตเข้าวัดก็คือเฮ็ดยังไม่ได้ เปิดงานก็ไม่ได้ถ้าอุปคุตยังไม่เข้า
อ๋อ ต้องมีพระอุปคุต นะครับผม นี่คือเครื่อง
ผมเชิญพระเอกกับเฮ็ด
อัญเชิญพระอุปคุตนะครับผม
แม่ถ้าอุปคุตก็เข้าเปิดงานไม่ได้
นี่คือเครื่องอัญเชิญพระอุปคุต ครบทุกอย่างแล้วนะครับจัดเตรียมไว้หมดแล้วนะครับ
ที่แปด นคร
มีชุด เอ่อ บาทชุดจีวรผ้าอุปเอ่อเครื่องของพระสงฆ์นะครับน่าจะเป็นเครื่องของพระสงฆ์แต่ว่าใช้ในนาม
แม่ก็ให้เพิ่นเฮ็ด
ของ
สี่
พระอุปคุตนะครับพระอุปคุต
แล้วนี้ เขาเชิญอุปคุตของโมงเช้า บัดนี้คันสี่โมงแลงอยู่มหรสพเอกอยู่ก็ต้องสร้างให้อยู่เชิญพระเวทต่อ
อืม นี่คือผู้เฒ่าบ้านนี่นะครับผมถือว่า อายุห้า
ชาวบ้านนี้
หลักห้านะครับผม เลยหลักสี่มานิดนึงก็เข้าหลักห้านะครับนี่เป็นผู้เฒ่านะครับ
ลักซี่แล้วก็ดอนเมืองอ่ะตัวเนาะ
ผู้เฒ่าบ้านเพิ่นหลายหลายบ้านเฮาบ่มีเด้
อืม
นี่ล่ะผู้เฒ่า
เพิ่นบ่มาเพิ่นบ่
นี่นะครับ
นั่งนี่
มาเฮ็ดเนาะยายเนาะ จังว่าเด็กน้อยมันนั่นใจซอย
อันนี้จะเป็นเครื่องตกแต่งนะครับ มีการประดับประดาหลังจากนี้ก็จะมีผ้าที่ว่า พระเวสสันดรนะครับตำนานชาดก ก็ใช้ผ้ามาขึงบริเวณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวรอตามกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
แป้งเปียกกับอันนั้นนะอ้อย
ยังไม่ครบ
มาลัยเข้าต่อ
ยังไม่ครบนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ในการทำมีม้ามีดาวมี ตัวหนอนตัวโอ้เหลือเยอะครับเหลือเยอะ ก็เป็นเครื่องอุปกรณ์ที่เขาใช้ทำบุญกันนะครับวันนี้ต้องมาศึกษาด้วยพี่น้องต้องมาศึกษาดีๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ